สวัสดีค่ะ วันนี้ได้แหวนทองวงใหม่นะคะ ขอบคุณอั่งเปาจากคุณแม่นะคะที่มอบให้ เป็นแหวนคู่ อันนี้นิ้วขี้ร้ายขี้ร้าย
มือเหี่ยวเหี่ยว
<laughs> ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณคุณแม่ ขออนุญาตไม่ออกชื่อละกัน บางทีแม่ก็บ่ได้อยากให้ เปิดเผย
พลังเป็นพลังเงียบพลัง support ที่
<laughs> อืมแม่เป็นพลังเงียบ แล้วก็ลองกินหมูกระทะ
พูดปุ๊บ พูดปุ๊บโอนปั๊บไง
พูดปุ๊บอมปั๊บขอบคุณนะคะ อันนี้แม่ให้เป็นอั่งเปาตั้งแต่วันตรุษจีนแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ไปซื้อมา
ตั้งแต่อยู่ห้วยเม็ก
ก็เลยเลือกเป็นลายนี้ แล้วก็ใส่นิ้วชี้จะได้เรียกเงินเรียกทอง กวักกวักกวัก
สีเงินสีทอง
จะได้ สีเงินสีทองสิได้
อยาวา
สีผัว
ผมมาทำจังนั้น
<laughs>
คนจีนมาเที่ยวอั่นลอยกระทงหมื่นหนึ่ง
แซ่บบ่เฮ้ย
ค่าไหว้หมื่นหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ออกข่าวนี่
อืม
เออก็เลย
ใครเอามาเฮี้ยงกันดู
ก็เลยโวยวาย
<laughs> เออ
หมื่นหนึ่งได้บ่ได้ไปจ่ายกัน
มันไม่โฟกัส
นี่ก็แตก
เออ ขอบคุณค่ะ
แตกที่แหวน
ไปแหละ